มัดรักแร้แล้วก็ เดี๋ยวเกี่ยวขึ้นนี่แล้วก็ดึงเขาขึ้นเลยเอาเชือกตัวเนี้ยรัดคนไข้แล้วก็เกี่ยวเขาขึ้นมา
เอาขึ้นไปก่อนได้ไหม
เอาที่นั่งไปไหม
มีไหม
นั่นน่ะ
เอาเนี่ยนั่งลงไปเอาเนี่ยนั่งลงไป
เอาเขามัดรักแร้แล้วก็เอาแขวนนี่แล้วก็ดึงขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวอันนี้ลงไปก่อนแล้วก็ให้เขามัดรักแร้ สอดรักแร้แล้วก็เดี๋ยว พี่ดึงคนไข้ขึ้นมาก่อน
เอาลง
โอเค
เดี๋ยวเอาขึ้นหน่อยก่อน เชือกมัดยาวจาก
เชลหมดเลย เชลยาวจัดก็ไม่ได้ เราต้อง save ตัวเองลูก ใช่
เรียนลูกเสือไม่ตั้งใจเรียนด้วย
พี่ใจเย็นนะใจเย็นต้อง ใจเย็นได้ โอเคพี่กำลังช่วยลูกกำลังช่วยพี่นะ
ถอดก่อน
รถ
เกาะเหล็กด้วยนะลูก
เอานี้ไว้ก่อนไหมเดี๋ยว
ระวังก่อนลูกค่อยๆก่อน
เลยครับเลย
เดี๋ยวหายใจลึกๆด้วยนะ
เครื่องห้อยคอไว้สิไม่ต้องเครื่องห้อยคอไว้เลย ห้อยคอไว้
เดี๋ยวหายใจลึกๆด้วยนะหนู
ตายแล้วสิ ดีมากดีมากดีดีตายมันตายเลย
ระวังโดนคนไข้นะ
โอ้
พอ เอาให้คนไข้ช่วยมัดแขนลูกมัดปีก
มัดใต้รักแร้
ย้อนอีกหน่อยย้อนอีกหน่อย
ย้อนหน่อย
พอ
ทนนะพี่อดทนนะ
คนไข้รัดใต้แขนอ่ะอ้อมใต้จักรแร้ขึ้นมา
อ้อมไปจากแร้ทนหน่อยนะครับตอนที่ดึงขึ้นมา
อดทนนิดนึงนะ
ฝันหน่อย
ใจเย็นๆเชลใจเย็นๆลูกค่อยๆค่อยๆเรื่อยๆ โฟกัสช่วงหัวไหล่ก่อนตอนนี้ จะเจ็บหน่อยนะ
หย่อนหย่อน
หย่อนหน่อยหย่อนหน่อย
มีแรงแขนมีแรงจับไหม
อย่าลงอย่าลง
ดันอีกดันอีก
มันมีข้างมันซ้นอยู่พี่
ไม่จะให้จับแล้วพยุงตัวเองขึ้นไป
ประคองจับด้วย
หย่อนหย่อนมาหย่อนมา
ประคองด้วยเนาะ
โอ้
พอพอ
จับแล้วก็จับจับจับ
ดึงนะพี่โต๊ะ
จับประคองตัวเองให้นั่งไว้
อ่ะลองตื้อตื้อขึ้นหน่อย
ลองขึ้นก่อนขึ้นเลย
ค่อยๆลองก่อนนะนิดนึง
เราเลยครับไปเลยครับ
อ่ะเลย
เอาลอง
เอาเลยเอาขึ้นเลย เรื่อย
ได้ไหม
ๆจะเจ็บช่วงหัวไหล่หน่อยนะ